คิดถึงทนไม่ไหว ก็อตคลั่งรักขับรถจากกทม.ไปหาริชชี่ถึงเชียงใหม่ ก็ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว ต้องห่างกันช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพราะหวานใจอย่างสาวริชชี่ อ่อนเนตร กลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวที่เชียงใหม่ ทิ้งให้หนุ่มก็อตต้องอยู่กทม.คนเดียว งานนี้พ่อหนุ่มคลั่งรัก ทนนอนเหงาได้ไม่กี่วัน ล่าสุดถึงขั้นขับรถจากกรุงเทพขึ้นเหนือไปเยี่ยมหวานใจถึงบ้านเรียบร้อย ทำเอาแฟนคลับหลายคนเห็นแล้วต่างเข้าไปแซวในไอจีกันยกใหญ่เลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าหนุ่มก็อตเป็นหนุ่มที่พูดจริงทำจริงนะจ๊ะ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าเชียงใหม่ก็แค่ปากซอย ทำไมจะไปหาริชชี่ไม่ได้ อือหือ หวานไม่แผ่วเลยจ้า